ด้วยความรวดเร็วไปปิดท้ายกันที่
ครับ
ที ที บีครับ
ทีที บี
ถูกมองว่าก่อนหน้านี้ถูกมองว่าไม่ใช่แบงค์แถวแรก
ก็
มาณวันนี้ออร่าจับแล้วหรือยังเขาได้ก้าวขึ้นมาเป็นแบงค์แถวหน้าแล้วหรือยังสำหรับ ที ที บี ธนาคาร ที เอ็ม บี ธนชาติครับ
อ่าจริงๆ ที ที บี เนี่ยเป็นเป็นหุ้นแบงค์ที่ทำผลงานได้ดีโดยตลอดนะฮะและดีที่ผมคาดโดยตลอด แล้วก็ผลงานโดยภาพรวมเนี่ยก็ก็ดีในแง่ของการควบคุมค่าใช้จ่ายแล้วกันค่าใช้จ่ายยังเป็น key point ของของ ที ที บี นะครับแล้วก็การรักษา margin ซึ่งเป็นผลจากการเรียกว่าบริหารจัดการ portfolio ที่ดี สินเชื่อไม่โต margin ดีค่าธรรมเนียมก็ไม่มีอะไรสำรองหนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ทรงๆตัว เอ็น พี แอล โอเคฉะนั้นเกมของ ที ที บี ก็คือว่าเน้นเน้นการบริหารจัดการ ความสามารถการทำกำไรมากกว่าการเติบโต นะครับถามว่าเป็นยังไงจริงๆราคาหุ้นก็ก็ดีกว่าที่คาดโดยโดยตลอดนะครับแต่คราวนี้เราก็ไม่เลือก ที ที บี เป็นหุ้น top pick เพราะว่าเอาจริงๆแล้วจังหวะ ที ที บี ก็คือราคาหุ้นขึ้นมาเยอะอะ ขึ้นขึ้นขึ้นมาเยอะในเชิงของราคาตอนนี้ ที ที บี ก็เป็นหุ้นที่ top ดีที่สุดในเชิงของการฟื้นตัวของราคานะครับแต่ว่าเราก็ให้มูลค่าพื้นฐานหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทเอ่อหนึ่งบาทแปดสิบห้าสตางค์ฉะนั้น upside มันก็อาจจะจำกัด ไปนิดนึงถ้าเทียบกับราคาแต่ว่าวันนี้ราคาหุ้นก็ก็ขึ้นมาลงมาที่ร้อยประมาณสักบาทหกสิบบาทหกสิบเจ็ดสตางค์ นะครับผมคิดว่าถ้าถามผมว่าราคาตรงไหนที่มี upside สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่พอจะมองได้ซื้อก็อาจจะต่ำกว่าบาทบาทห้าบาทหกหกสิบห้า ก็ใกล้ๆตรงนี้ฮะที่ที่อาจจะซื้อได้แต่ว่าในเชิงพื้นฐาน ในแง่ของที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็ให้เพียงแค่ ถือมูลค่าพื้นฐานปีหน้าหนึ่งบาทแปดสิบห้าฉะนั้นเนี่ยสไตล์ของ ที ที บี ก็คือ buy buy on weakness นะครับแต่ว่าก็ ที ที บี ก็เป็นหุ้นที่จ่ายปันผลดี dividend yield เนี่ยถ้าดูคร่าวๆแล้วอยู่ในประมาณสัก ห้าจุดสี่ ถึง หกเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบห้า ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหุ้นที่ปันผลใช้ได้แต่อัตราการเร่งตัวของ ที ที บี ปีนี้เองเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กำไรนะครับแต่ปีหน้าเราประเมินแค่ หกเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ไม่ได้เด่นมากนักในเชิงของการเติบโตในปีหน้า
ครับ ที ที บี ธนาคาร ที เอ็ม บี ธนชาตินะครับ
ครับครับ
แนะนำแค่ถือ ที ที บี เป้าพื้นฐานปลายปีหน้าบาท แปดสิบห้า สตางค์ คาดการ Dividend Yield ปีนี้ ห้าจุดสี่ ปีหน้าประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แนะนำถือนะครับ เอาละครับ คุณผู้ชมครับ ขออนุญาต นี่คือหนังสือสองเล่มล่าสุด ใหม่ล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ครับ เล่มซ้ายคัดสรรหุ้นจากงบการเงิน ส่วนเล่มขวาครับ อันเนี้ยน่าอ่านทั้งสองเล่มเนี่ยเนี่ยมันเป็นแนวพื้นฐานที่เราต้องรู้ครับ เล่มขวาคือ Super Stock คนเขียนคือเคนฟิชเชอร์ครับ ผลงานใหม่ล่าสุด กลิ่นหนังสือยังหอมอยู่เลย จากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond ครับ เพียงท่านเลือกสมัคร Money Plus ออนไลน์หลักสูตรที่หนึ่งถึงสิบสี่ แค่เพียงหลักสูตรเดียว ใน สิบสี่ หลักสูตรเนี่ยของเราอ่ะ ชมผ่านทาง Facebook กลุ่มปิดเนี่ยท่านเลือกแค่เพียงหลักสูตรเดียวในราคาพิเศษ ท่านจะได้รับหนังสือทั้งสองเล่มนี้ไปเลย ไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องชิงโชค สมัคร Money Plus ออนไลน์หลักสูตรที่หนึ่งถึงสิบสี่ แค่เพียงหลักสูตรเดียว ในราคาพิเศษ ได้หนังสือสองเล่ม พร้อมส่งเลย สนใจสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนะครับ หรือ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะสนใจก็เชิญได้เลยครับ